มันไม่สวยแต่มันแห้งดีนะ ไงฉันซื้อไก่ไปใส่แล้ว
สวัสดีค่ะมินาซังกนนิจิวะก็วันนี้เป็นวันหยุดของที่บ้านนะคะ เราก็ มาห้างกันค่ะ โซนแรกที่เราจะตรงดิ่งไปหยิบของนะคะ นั่นก็คือโซนนี้นั่นเองค่ะ เวลาที่เรามาทีไรเนี่ย เราก็จะชอบซื้อโฮโลโยยกลับตลอดเลย ซึ่งเราชอบมาก ตอนนี้เราก็จะมาถ่ายปก thumbnail ของ YouTube นะ แต่เพิ่งเห็นว่ามีคนแอบมอง ไปซื้อของต่อดีกว่า ไปละ อย่างที่สองที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือมาม่าเผ็ดเกาหลี ซึ่งแบบว่าเราซื้อไว้ตลอด เราชอบกินมากกันเนี่ย
อันที่เปิดอยู่
มาโซนขนมบ้างนะคะ เราก็ซื้อขนมชินจังตามเพื่อน เพราะว่าแบบอยากเข้าด้อมชินจังบ้างอะไรอย่างนี้ ก็มีคนอยากออกช่อง YouTube เราบ้างนะคะ ก็วันนี้ฉันจะให้นางออกแล้วค่ะ เปิดตัวค่ะ
หน้าคนอ่ะ
นิ่มมากเลยอันนี้คือขนมหมากฝรั่งที่เวลาเปิดอ่ะเขาจะมีแบบว่าไส้พอมีไส้มันจะเป็นเหมือนทาโร่แต่จริงๆมัน
ข้าวหอมเราเอาอะไรคะวันนี้
ขนมสมัยเด็กๆที่เคยกิน
ไม่เห็นหน้าข้าวหอมเลยอะ
นี่ขนมสมัยเด็กๆที่ชอบกิน
ซื้อของเสร็จแล้วนะคะ ก็ไปคิดตังค์กันค่ะ เราก็มาซื้อไอติมกันนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนมากก็อยากกินไอติม เราสั่งเป็น
ของวางนี่เนาะ
ช็อกโกแลตซันเดย์กับสตรอเบอรี่ซันเดย์นะคะ ซื้อให้หลานด้วย คนละถ้วย ก่อนกลับบ้านเราก็ลงไปซื้อน้ำกับพี่นะคะ เพราะว่า อยากกินน้ำมากๆ
กินดีกว่าก็ได้ โทรศัพท์แม่อ่ะ หอมอยู่ไหน นี่ไงให้แม่แดงเช็ดมือ
ก็ขอบคุณ inspire จากคุณปุ้ยนะ คือไม่ได้ตั้งใจว่าจะซื้อชินจัง แต่เห็นปุ้ยมันซื้อมาแกะก็เลยอยากแกะมาก ก็เดี๋ยวมาแกะกันเลยค่ะ ก็จะเป็นขนมอย่างนี้นะ ซึ่งมันน่าจะเป็นข้าวโพดแหละ เป็นขนมเหมือนที่กินตอนเด็ก เราจะมาแกะการ์ดกัน แล้ว แกะไว้ก่อน อันนี้ก็คือที่แกะมานะคะ เดี๋ยวก็จะมาเปิดกันว่าจะได้การ์ดรูปอะไรบ้าง
ซ้ำอีกแล้วอะทำไมได้ หนึ่งสองซ้ำอีกแล้ว ไม่ซ้ำนะคะ ก็คือซ้ำเยอะมาก ใบสุดท้ายแล้ว อันนี้คือใบสุดท้ายแล้วนะที่เราจะแกะ ได้คุณพ่อจ้า